จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
ฝนหนักสุดในประเทศอันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 3 ในวันนี้จะเป็นจังหวัดท่านอำเภอท่านหรือไม่ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะโดยในวันนี้นะคะจะมีฝนตกหนักถึง 12 อำเภอ โดยที่ภาคอีสานภาคเหนือตกยาวถึง 2 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ และมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางอีก 204 อำเภอนะคะ ตกกระจายทั่วไทย แต่ก่อนจะไปรับฟังข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนัก มารับฟังข้อมูลสถานการณ์ภาพรวมฟ้าฝนของประเทศไทยกันก่อนค่ะ ปริมาณค่าเฉลี่ยฝนของเดือนพฤษภาคมในปีนี้บอกเลยว่าสูงกว่าเดือนพฤษภาคมของปีที่ผ่านมาสูงสุดในรอบ 30 ปีเลยทีเดียว ถือว่าโหดจัดเลยทีเดียวนะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนเตรียมรับมือเตรียมป้องกันเอาไว้ท่านใดที่มีประสบการณ์น้ำท่วมเป็นประจำก็ให้ตั้งรับกันให้ดีๆค่ะ แต่ปีนี้บอกได้คำเดียวค่ะว่าชาวบ้านชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ จะได้ถามหาฝนทิ้งช่วงกันเลยทีเดียว ซึ่งฝนฟ้าบรรเลงอย่างต่อเนื่องไม่มีสัญญาณฝนทิ้งช่วง เพียงแค่ช่วงนี้ฝนลดลง 40% ค่ะแต่ยังคงมีฝนชุกค่ะทางฝั่งรับมรสุมค่ะยังคงฝนแรงอย่างต่อเนื่องค่ะบริเวณจังหวัดที่ติดกับอันดามันแล้วก็ฝั่งภาคตะวันตกฝนยังคงชุกอยู่ค่ะและแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะอัปเดตล่าสุดค่ะลมมรสุมเปลี่ยนทิศทำให้วันนี้ยังคงมีฝนทุกภาคแต่ในช่วงวันที่3นะคะมิถุนายนเป็นต้นไปค่ะฝนจะเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนและสัญญาณฝนหนักถึงหนักมากค่ะบอกเลยว่าฝนชุดใหม่จะเริ่มบรรเลงตั้งแต่วันที่6มิถุนายนเป็นต้นไป6มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะแต่3มิถุนายนฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นแต่ฝนชุดใหม่จะหนักและฝนชุกในช่วงวันที่6มิถุนายนเป็นต้นไปบอกเลยนะคะว่าฝนชุดต่อไปนี้จะยาวจนถึงกลางเดือนมิถุนายนค่ะซึ่งในช่วงฝนที่จะเกิดขึ้นนะคะฝนชุดใหม่จะเป็นฝน 70-80% เลยทีเดียวซึ่งในเดือนมิถุนายนนี้น่าเป็นห่วงค่ะมีสัญญาณฝนหนักอย่างต่อเนื่องระวังพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากระวังน้ำหลากจะมีฝนตกหนักในหลายอำเภอจะมีอำเภอใดบ้างให้ติดตามการอัปเดตได้ทุกวันสำหรับพายุหมุนเขตร้อนตามโมเดลล่าสุดนะคะมีการเปลี่ยนแปลงพายุยังไม่ก่อค่ะท่านสามารถติดตามการอัปเดตได้ทุกวันเพราะเรื่องพยากรณ์อากาศสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุก 6-12 ชั่วโมงพายุอาจกลับมาก่อตัวได้อีกเพื่อเตรียมรับมือการป้องกันนั่นเองท่านสามารถติดตามการอัปเดตได้ทุกวันผ่านทางช่องจุ๊ดจู๋พยากรณ์ได้เลยค่ะถ้าทุกท่านอยากทราบว่าบ้านของท่านฝนตกหนักวันไหนพิมพ์ชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดมาได้เลยค่ะเราจะมีทีมงานดูให้ฟรี10ท่านแรกสำหรับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะในวันนี้วันที่2มิถุนายน2568นะคะในภาคเหนือจะมีฝนฟ้า60%ค่ะมีฝนตกได้ในพื้นที่ของจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ในภาคอีสานค่ะมีฝนได้40%ค่ะมีฝนตกหนักในบางแห่งในบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมในภาคกลางค่ะมีฝนฟ้า40%ค่ะ มีฝนมากในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีสำหรับภาคตะวันออกค่ะมีฝนฟ้าคะนอง60%ค่ะมีฝนมากนะคะในจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดค่ะสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีฝน40%ค่ะมีฝนมากบริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชปัตตานียะลาและนราธิวาสภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคใต้ฝั่งอันดามันนั่นเองนะคะมีฝน40%มีฝนมากในบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่และจังหวัดตรังค่ะกรุงเทพและปริมณฑลค่ะมีฝนฟ้านะคะ60%นั่นเองค่ะและถ้าหากท่านอยากทราบว่าบ้านของท่านฝนตกหนักในอำเภอของท่านนั้นหรือไม่ไปติดตามข้อมูลในข้อมูลจากอันดับฝนตกหนักกันค่ะในวันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2568 มีฝนตกหนักทั้งหมด 12 อำเภอค่ะและยังคงมีฝนตกเล็กน้อยปานกลางนะคะถึง 204 อำเภอด้วยกันทีเดียวค่ะอันดับที่ 1 อยู่ที่ภาคเหนือภาคอีสานค่ะมีฝนตกหนักในช่วง 3 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่ 23 มิลลิเมตรจุดตกหนักสุดค่ะมีทั้งหมด 10 อำเภอด้วยกันค่ะจุดตกหนักสุดค่ะมีทั้งหมด 10 อำเภอในอันดับที่ 1 ค่ะเริ่มแต่ภาคเหนือตกหนักสุดครอบคลุมนะคะอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะมี 2 อำเภอค่ะที่อำเภอแม่เสรียงอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมี 1 อำเภอค่ะที่ตกหนักที่อำเภอแม่แจ่มและในเวลาเดียวกันมีฝนตกระดับเล็กน้อยปานกลางนะคะครอบคลุมในจังหวัดเชียงใหม่มีฝนได้ที่อำเภอจอมทองอำเภอแม่วางอำเภอเสมิงอำเภอหางดงอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอแม่ริมและอำเภอสันทรายค่ะและในเวลาเดียวกันค่ะไปดูต่อที่ภาคอีสานมีฝนตกหนักครอบคลุมนะคะตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬค่ะมี4อำเภอต่อไปนี้ค่ะที่อำเภอโซ่พิสัยอำเภอพรเจริญอำเภอเซกาอำเภอบึงโขงหลงไปต่อที่จังหวัดนครพนมค่ะมี3อำเภอค่ะที่มีฝนตกหนักนะคะที่อำเภอบ้านแพงอำเภอนาถมและอำเภอศรีสงครามค่ะในเวลาเดียวกันค่ะยังคงมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางครอบคลุมในอีสานนะคะและแต่จังหวัดสกลนครค่ะที่อำเภอบ้านม่วงอำเภอคำตากล้าอำเภออากาศอำนวยอำเภอวานรนิวาสอำเภอเจริญศิลป์อำเภอพังโคนอำเภอพันนานิคมอำเภอกุสุมานอำเภอโพนนาแก้วค่ะไปต่อที่จังหวัดหนองคายค่ะมีฝนตกในอำเภอรัตนวาปีอำเภอเฝ้าไร่อำเภอโพนพิสัยและที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีฝนได้ที่อำเภอกุฉินารายณ์อำเภอห้วยผึ้งอำเภอกะลำมะไซอำเภอร่องคำและที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีฝนได้ที่อำเภอเชียงคำอำเภอโพชัยและในจังหวัดบึงกาฬนครพนมมีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดค่ะไปดูกันต่อที่อันดับที่2ค่ะอยู่ที่ภาคตะวันตกภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานตกหนักในช่วงเวลา 5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรค่ะเริ่มที่ภาคเหนือค่ะมีฝนตกนะคะในจังหวัดลำปางที่อำเภอเมืองลำปางอำเภอแจ้ห่มค่ะส่วนจังหวัดพิษณุโลกค่ะมีฝนในอำเภอบางระกำอำเภอเมืองพิษณุโลกอำเภอนครไทยไปต่อที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะมีฝนได้ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอพรานกระต่ายอำเภอลานกระบืออำเภอไทรงามอำเภอสายทองวัฒนาอำเภอบึงสามัคคีไปต่อที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะมีฝนได้ที่อำเภอวังโป่งอำเภอชนแดนอำเภอหนองไผ่อำเภอบึงสามพันอำเภอวิเชียรบุรีส่วนที่จังหวัดพิจิตรนะคะถือว่ามีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดค่ะในเวลาเดียวกันค่ะไปดูต่อที่ภาคกลางนะคะมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะครอบคลุมในจังหวัดนครสวรรค์ที่อำเภอบรรพตพิสัยอำเภอเก้าเลี้ยวอำเภอชุมแสงอำเภอหนองบัวอำเภอท่าตะโก อำเภอนครสวรรค์อำเภอกรกพระอำเภอพยุหคีรีค่ะส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะมีฝนตกในอำเภอสว่างอารมณ์อำเภอทับทันอำเภอเมืองอุทัยธานีและที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะมีฝนตกได้ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีอำเภอบางปลาม้าอำเภอสองพี่น้องและที่จังหวัดลพบุรีค่ะมีฝนได้ที่อำเภอเมืองลพบุรีในเวลาเดียวกันค่ะไปดูต่อที่ภาคตะวันตกนะคะมีฝนตกหนักเลยนะคะครอบคลุมในจังหวัดกาญจนบุรีมี1อำเภอค่ะที่อำเภอสังขละบุรีค่ะและในเวลาเดียวกันค่ะไปดูต่อที่ภาคอีสานค่ะมีฝนตกหนักนะคะในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ1อำเภอที่อำเภอบุญทริกค่ะและเวลาเดียวกันในภาคอีสานนะคะมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะไล่ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะฝนในอำเภอโขงเจียมอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอตาลสุมอำเภอดอนมดแดงอำเภอเมืองอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบอำเภอม่วง30อำเภอเขื่องในค่ะไปดูต่อที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะมีฝนในอำเภอกันทรารมอำเภอโนนคูนอำเภอน้ำเกลี้ยงอำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะอำเภอวังหินอำเภอห้วยทับทันอำเภอปรางกู่ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะมีฝนในอำเภอศรีนรงค์อำเภอสังขละอำเภอลำดวนอำเภอกาบเชิงส่วนที่จังหวัดบึงกาฬค่ะมีฝนนะคะในอำเภอบุ้งคล้าอำเภอบึงโขงหลงอำเภอเมืองบึงกาฬค่ะส่วนจังหวัดนครพนมค่ะมีฝนได้ในอำเภอบ้านแพงค่ะอันดับที่3ค่ะอยู่ที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานนะคะตกหนักในช่วงอันดับ3นี้คือในช่วงบ่ายโมงจนถึง3โมงค่ะปริมาณฝนสูงสุดนะคะวัดได้คือ17มิลลิเมตรค่ะเริ่มที่ภาคเหนือมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะอันดับที่3จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเริ่มที่จังหวัดสุโขทัยค่ะมีฝนได้ที่อำเภอศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัยอุตรดิตถ์ค่ะมีฝนได้ที่อำเภอพิชัยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีฝนที่อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันทรายจังหวัดกำแพงเพชรค่ะมีฝนที่อำเภอลานกระบือจังหวัดพิจิตรนะคะมีฝนได้ที่อำเภอโพประทับช้างอำเภอสามงามอำเภอเมืองพิจิตรอำเภอวชิระบารมีและในเวลาเดียวกันค่ะไปดูต่อที่ภาคกลางมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะและตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะที่อำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอก้าวเลี้ยวและที่จังหวัดปทุมธานีค่ะมีฝนนะคะเล็กน้อยถึงปานกลางที่อำเภอหนองเสือและไปต่อที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมีฝนในที่อำเภอท่าเรืออำเภอภาชีและที่จังหวัดสระบุรีค่ะมีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดค่ะในเวลาเดียวกันไปดูต่อที่ภาคตะวันออกค่ะมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะไล่ตั้งแต่จังหวัดสระแก้วค่ะที่อำเภอเมืองสระแก้วอำเภอเขาฉกรรจ์อำเภอคลองหาดอำเภออรัญประเทศอำเภอวัฒนานครค่ะส่วนที่จังหวัดชลบุรีค่ะมีฝนได้ที่อำเภอเกาะจันทร์อำเภอบ่อทองและที่ระยองค่ะมีฝนได้ที่อำเภอเขาชะเมาอำเภอแกลงจังหวัดจันทบุรีค่ะมีฝนได้ที่อำเภอแก่งหางแมวและอำเภอเขาคิชกูฏค่ะปราจีนบุรีมีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดและในเวลาเดียวกันนะคะไปดูต่อที่ภาคอีสานมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะไล่ตั้งแต่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะที่อำเภอบ้านกรวดอำเภอหลานทรายอำเภอโนนดินแดงอำเภอประโคนชัยอำเภอพลับพลาชัยอำเภอชำนิอำเภอหนองกี่อำเภอหนองหงส์ค่ะส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะมีฝนตกได้นะคะที่อำเภอพนมดงรักอำเภอปราสาทอำเภอกาบเชิงอำเภอสังขะอำเภอลำดวนอำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอศรีนรงค์ค่ะไปดูกันต่อค่ะในวันที่3มิถุนายน 2568 นะคะ ช่วงเวลาที่ตกหนักที่สุดเราจะคัดมานะคะ คือช่วงเย็น 4 โมงเย็นค่ะ เป็นช่วงที่ตกหนักที่สุดค่ะ โดยครอบคลุมในพื้นที่ของภาคเหนือนะคะไล่ตั้งแต่จังหวัดน่านค่ะ ที่อำเภอท่าวังผา อำเภอปัว อำเภอเชียงกลาง อำเภอสองแคว อำเภอเมืองน่าน ไล่ไปต่อที่ภาคกลางค่ะ มีฝนตกหนักที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่อำเภอชัยบาดาล อำเภอท่าหลวง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดสระบุรีค่ะ มีฝนนะคะ ตกหนักที่อำเภอวังม่วง อำเภอแก่งคอย และอำเภอวิหารแดงค่ะไปดูต่อที่ภาคตะวันออกค่ะ มีฝนตกหนักที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่อำเภอบางคล้า อำเภอราชสาร อำเภอพนมสารคาม อำเภอแปลงยาว อำเภอสนามชัยเขต อำเภอท่าตะเกียบ ไปดูต่อที่จังหวัดชลบุรีค่ะ มีฝนได้ที่อำเภอพนัสนิคม อำเภอเกาะจันทร์ อำเภอบ่อทอง อำเภอหนองใหญ่ และที่จังหวัดระยองค่ะ มีฝนได้ที่อำเภอวังจันทร์ อำเภอเขาชะเมา อำเภอแกลงค่ะส่วนที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ มีฝนได้ที่อำเภอแก่งหางแมว อำเภอเขาคิชกูฏ อำเภอท่าใหม่ อำเภอมะขาม อำเภอสอยดาว ส่วนที่จังหวัดสระแก้วค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองสระแก้ว อำเภอวังน้ำเย็น อำเภอวังสมบูรณ์ ไปดูต่อที่จังหวัดตราดค่ะ มีฝนนะคะ ตกหนักที่อำเภอบ่อไร่ อำเภอเขาสมิง อำเภอเมืองตราด จังหวัดนครนายกปราจีน ถือว่ามีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดค่ะ ไปดูกันต่อที่ภาคอีสานค่ะ มีฝนตกหนักในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่อำเภอปากช่อง อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอปักธงชัย อำเภอคอนบุรี อำเภอเสริงสาง และที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มีฝนตกหนักนะคะ ที่อำเภอปะคำ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ส่วนพื้นที่อื่นนะคะ ก็อาจจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางได้ค่ะ ไปดูกันต่อวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นะคะ ช่วงเย็นๆ 1 ทุ่มจะมีฝนตกครอบคลุมตั้งแต่ภาคเหนือค่ะ ตกหนักสุดตั้งแต่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ที่อำเภอขานุวรักษบุรี ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอวังโป่ง อำเภอชนแดน จังหวัดพิจิตรค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอทับคล้อ ไปดูกันต่อที่ภาคกลางค่ะ มีฝนตกหนักในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่อำเภอท่าตะโก อำเภอพยุหาคีรี อำเภอเก้าเลี้ยว อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอลาดยาว อำเภอบรรพตพิสัย ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอหนองช้าง อำเภอหนองขายาง อำเภอเมืองอุทัยธานีค่ะ ส่วนที่จังหวัดสระบุรีค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอแก่งคอย อำเภอวังม่วง อำเภอหมวกเหล็ก ไปต่อที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอปากเกร็ด อำเภอเมืองนนทบุรี อำเภอบางกรวย อำเภอบางใหญ่ ไปต่อที่จังหวัดนครปฐมค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอนครชัยศรี อำเภอสามพราน ส่วนที่กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ถือว่ามีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดค่ะ ไปดูกันต่อที่ภาคอีสานค่ะ มีฝนตกหนักที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ได้แก่อำเภอคอนสาร อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอหนองบัว และที่จังหวัดหนองคายค่ะ ตกหนักสุดนะคะ ที่อำเภอสังคม อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอโพตาก ไปดูต่อที่ภาคใต้ค่ะ มีฝนตกหนักค่ะ ที่จังหวัดระนองค่ะ ที่อำเภอกะเปอร์ อำเภอสุขสำราญ และที่จังหวัดพังงา มีฝนตกหนักที่อำเภอคุระบุรี อำเภอตะกั่วป่า อำเภอกระปง อำเภอเมืองพังงา อำเภอทับปุด ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอพลพินและอำเภอบ้านนาเดิม ส่วนบริเวณอื่นนะคะที่มีพื้นที่สีฟ้าๆอ่อนๆเข้มๆนะคะ ก็มีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางได้นั่นเองค่ะสำหรับท่านใดชื่นชอบคลิปของเราฝากทุกท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วอย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุ๊ดจู๋พยาก
ณ์จุดจูพยากรณ์จุดจูพยากรณ์จุดจูพยากรณ์